อ่า เรามาต่อกันที่ อี พี ที่สี่นะครับเรามาขึ้นกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะครับเมื่อเมื่อกาเมื่อ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงความยากลำบากของพระไชยสุริยากับพระนางสุมาลีที่ต้องมาตกทุกข์ยากยังมาอยู่ในป่าและก็ทั้งสองได้เคียงคู่อยู่ใกล้เคียงกันก็กระทำบทอัศจรรย์ในบทนี้นะครับขึ้นกฎบทอัศจรรย์คำว่าบทอัศจรรย์ก็คือถ้า พูดง่ายๆตามภาษาถ้าเด็กเข้าใจก็คือบทบท love scene แต่เรา love scene ยังไงไม่ให้ทะลึ่งลามกก็ต้อง love scene แบบวรรณคดีก็คือ love scene แบบเอาสัญลักษณ์เอาภาพพจน์เอาสิ่งต่างๆมาให้เราเห็นนะครับโดยที่เขาไม่บรรยายตรงๆเหมือน การ์ตูนนวนิยายในสมัยนี้พอนักเรียนอ่านฉากพวก love scene โอ้โหบรรยายเห็นภาพเลยแต่ถ้าทางวรรณคดีนี่ไม่ต้องชัดขนาดนั้นให้นักเรียนคิดเอาเองใครมีอ่าพอที่จะคิดตามได้ก็คิดตามไปแต่ในที่นี้ครูจะสอนแบบเหมือนท่านต้องการแฝงอะไรไว้นะครับขึ้นกฎบทอัศจรรย์เสียงครื้นขั้นชั้นเขาหลวงก็คือเสียงดังนะครับก็คืออ่าเสียงเขาหลวงเนี่ยเขาหลวงก็คือภูเขาภูเขาเนี่ยมันเสียงดังไปหมดนกหกตกรังลวงสัตว์ทั้งปวงง่วงงุนโงนก็คือสัตว์ป่าต่างพากันง่วงต่างพากันโงนเงนไปมาแดนดินถิ่นมนุษย์เสียงดังดุจพระเพลิงโพงโอ้เสียงดังดุจเห็นไหมเรามาดูพวกอ่าลูกเล่นหรือว่าพวกโวหารต่างๆเด่นดุจเนี่ยแปลว่าเป็นคำอุปมาแปลว่าเหมือนนะครับเป็นโวหารอุปมาแปลว่าเหมือนเหมือนไฟไหม้เลยตึกคว้านบ้านเรือนโลงคว้านก็แปลว่าบ้านนี่แหละในบ้านเรือนตึกต่างๆโครงคลอนเคลื่อนขยื่นโยนโอ้โหต่างสั่นไปมาบ้านช่องคลองเล็กใหญ่บ้างตื่นไฟตกใจโจรปลุกเพื่อนเตือนตะโกนลุกโลดโผนโดนกันเองตกอกตกใจกันไปหมดเพราะเสียงที่ดังกังวานนะครับเกิดความวุ่นวายขึ้นง่ายๆพินพาดระนาดของตะโพนกองร้องเป็นเพลงระฆังดังวังเวงงงงางเงงเกงกางดังตรงนี้ขีดได้เลยคือสัทพจน์ที่เคยพูดไว้นะครับเห็นไหมเรียนเสียงอะไรเรียนเสียงระฆังงงงงงเด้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 งคือนึกสภาพมันวุ่นวายไปหมดนะครับขุนนางต่างลุกวิ่งท่านผู้หญิงวิ่งยุดหลังพลวันดันตึงตังพลั้งพัดหกพันพัดตกหกเขมรตกลงมาหมดเลยพระสงฆ์ลงจากกุฏวิ่งอุตลุดฉุดมือเนนตกใจพระสงฆ์ลงจากกุฏิจับมือเนนได้พาเนนวิ่งเลยหลวงชีหนีหลวงเถนก็คือแม่ชีหนีหลวงเถนก็คือหนีพระนะครับลงโคลนเลนเพ่นผาดโผนกระโดดลงมีบ่อโคลนก็กระโดดลงโคลนเลยพวกวัดพัดเข้าบ้านล้านต่อล้านซานเซโดนคนหัวล้านวิ่งเอาหัวล้านกระทบกันปงเปงปงเปงต้นไม้ไกวเอ็นโอนลิงข้างโจรโผนหกหันลิงข้างกระโดดกันไปหมดพวกผีที่ปั้นลูกติดจมูกลูกตาพันก็คือ พระองค์ทรงสังวาสกันใช่ไหมก็คือบทอัศจรรย์กันตรงนี้เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อเมื่อก่อนเราเชื่อว่า อ่าเราจะเกิดมนุษย์จะเกิดเด็กจะเกิดเนี่ยผีเป็นคนปั้นเห็นไหมผีปั้นลูกเห็นไหมผีเป็นคนปั้นติดจมูกลูกตาพันก็คือเอาจมูกติดเอาตาติดนะให้เป็นพวกเราทำไมพวกเราหน้าไม่เหมือนกันเพราะผีแต่ละตัวปั้นเราไม่เหมือนกันคิกคิกระริกกันคิกคิกก็เนี่ยเป็นสัทพจน์อีกเหมือนกันเลียนเสียงหัวเราะของของพูดผีพวกที่กำลังปั้นเนี่ย อะไรเงี้ยขำกันนะครับปั้นไม่ทันมันเดือดใจแถมปั้นไม่ทันด้วยนะครับแหมจะปั้นให้ทันก็ปั้นไม่ทันใจ สององค์ทรงสังวาสคำว่าสังวาสก็คืออยู่ร่วมกันนะครับโลกธาตุหวาดหวั่นไหวก็คือโลกทั้งโลกมันหวาดหวั่นในที่อ่านไปเห็นไหมมันเกิดความแปรปรวนไปหมดเลยตื่นนอนอ่อนอกใจเดินไม่ได้ให้อาดูรอันนี้เราก็คิดเอาเองนะครับคือทั้งหมดทั้งปวงนี้ที่สุนทรภู่ต้องการจะบรรยายนะครับภาพการกระทำบทอัศจรรย์นี้ให้เห็นถึงความวุ่นวายของบ้านเมืองวุ่นวายของแต่ละที่เนี่ยครูต้องการจะสื่อในลักษณะว่าเราไม่ต้องไปแปลหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ให้เรามองว่าเมื่อเราเสพในเรื่องกามอารมณ์เป็นใหญ่นะครับมันจะเกิดแต่ความวุ่นวายนะครับเหมือนโลกเราทุกวันเนี่ยนะถ้าเราตกหลงอยู่ในโลภะโทสะโมหะหรือเรื่องกามานะครับมันก็จะเกิดความวุ่นวายเหมือนที่สุนทรภู่บรรยายเห็นไหมทุกอย่างมันมีแต่ความวุ่นวายทั้งนั้นเลยผลสุดท้ายก็คือจุดจบก็คือความวุ่นวายนั่นเองนะครับพูดง่ายๆนะครับต่อไปขึ้นกบจบแม่กดนะครับมากาบยานีอีกเหมือนกันมาแม่กบและเมื่อกี้บทอัศจรรย์แม่กดพอบทต่อไปเป็นแม่กบจบแม่กดพระดาบทบูชากูลบูชากูลคือบูชากองไฟนะครับบูชากองไฟเห็นไหมบูชากองไฟพระดาบทคือพระฤาษี นะครับพระฤาษีในสมัยก่อนความเชื่อเนี่ยเราก็จะมีพระฤาษีนะครับที่มีอิทธิฤทธิ์อำนาจต่างๆผาสุกรุกขมูลคำว่ารุกขะแปลว่าต้นไม้มูลแปลว่าฐานแปลว่าพื้นแปลว่าอุจจาระอะไรนั่นก็ได้แต่ในที่นี้หมายถึงพื้นต้นไม้นั่นก็คือโคนต้นไม้ ก็คือพระฤาษีองค์นี้มีความสุขอยู่ที่ไหนโคนต้นไม้ก็คือนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่โคนต้นไม้ภูลสวัสดิ์สัทถาวรมีความสุขนะครับอยู่ที่โคนต้นไม้ระงับหลับเนตรนิ่งเอนองค์อิงพิงสิงขอนสิงขอนก็คือหินนะครับหินก็คือนั่งพิงหินเหมือนกับหลับสนิทนอนสังวรศีลอภิญญาณอภิญญาณก็คือความรู้แจ้งนะครับความรู้แจ้งในที่นี้ก็คืออภิญญาณก็คืออิทธิฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์สังวรศีลก็คือคิดวิคิดอยู่ในเรื่องศีลนะครับคิดอยู่ในเรื่องศีลว่าจะปฏิบัติอย่างไรนะครับตรงนี้อ่าต่อไป บำเพ็งเล็งเห็นจบ พื้นพิภพจบจักรวาลเห็นไหมครับบำเพ็งเล็งเห็นจบ พื้นพิภพจบจักรวาลก็คือสามารถนั่งบำเพ็ญจนเห็นทุกอย่างในจักรวาลหมดเลยสวรรค์ชั้นวิมานท่านเห็นแจ้งแหล่งโลกาโลกาก็คือโลกเห็นไปทั่วโลกพูดง่ายๆเพราะท่านมีอภิญญาณและท่านเป็นผู้รู้แจ้งและเห็นทุกอย่างอภิญญาณก็คือความอิทธิฤทธิ์ที่แสดงปาฏิหาริย์ได้ตาทิพย์หูทิพย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นเข้าฌานนานนับเดือนเข้าฌานก็คือเข้าสมาธิสมาธินะครับนานนับเดือนไม่ขยื่นเคลื่อนกายาไม่ขยับขยื่นเลยจำศีลกินวาตาวาตามาจากคำว่าวาตะวาตะภัยแปลว่าอะไรภัยจากลมวาตะก็คือลมกินลมไม่ใช่นั่งฮุบอ้าปากงับลมนะไม่ใช่หมายถึงก็คือหายใจอย่างเดียวนั่นเองกินลมเป็นผาสุกทุกเดือนปี วันนั้นครั้นดินไหวเกิดเหตุใหญ่ในปัตตภีคำว่าครั้นดินไหวเกิดแผ่นดินไหวถึงตอนไหนหมายถึงตอนไหนใช่ตอนการทำบนอัศจรรย์ไหมไม่ใช่แต่หมายถึงตอนที่น้ำป่าเข้าเมืองนั่นแหละนะครับเขาไม่ได้กล่าวในตอนต้นหมายถึงวันที่มีน้ำป่าเข้าเมืองของพระชัยสุริยานั่นแหละนะครับเกิดเหตุใหญ่ในปัตตภีคือแผ่นดิน เล็งดูรู้คดีกาลกินีสี่ประการเกิดกาลกินีขึ้นสี่ประการกาลกินีคือสิ่งไม่ดีหญิงกาลกินีหญิงไม่ดีนะครับสิ่งกาลกินีสิ่งไม่ดีมีอะไรบ้างสี่ประการนะประกอบชอบเป็นผิดกับจริตผิดโบราณนะครับก็คือเห็นสิ่งที่ชอบเป็นสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชอบก็คือสิ่งที่ดีเห็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ผิดหมดเลยนะครับสามัญอันธพาลผานคนซื่อถือสัตธรรม ผานก็คือล้างผานคนที่ซื่อสัตย์นะครับคนที่มีสัตย์คนที่มีธรรมผานไปหมดเลยสามัญมีความ อันธพาลเป็นพื้นฐานคำว่าสามัญคือพื้นฐานทั่วไป ลูกศิษย์คิดล้างครูนี่ข้อหนึ่งอันนี้ข้อหนึ่งนะข้อสองลูกศิษย์คิดล้างครูลูกไม่ลูกไม่รู้คุณพ่อมันข้อสองก็คืออกตัญญูนะครับเกิดความอกตัญญูกันแล้วลูกศิษย์ก็ไม่เคารพครูบาอาจารย์ลูกก็ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เห็นไหม ข้อสามซอเสียดเบียดเบียนกันลอบฆ่าฟันคือตัณหาคือมีตัณหานั่นเองคือเบียดเบียนกันเพื่อให้ได้มาซึ่งตัณหาก็คือความอยากได้อยากมีนะครับข้อสี่โลภลาภบาปบอกคิดมีความโลภโลภในลาภยศสรรเสริญทุกอย่างโดยไม่คิดอะไรเลยโจทย์จับผิดริษยาอะไรก็แล้วแต่ถ้าได้มาซึ่งผลประโยชน์ก็จะริษยาอุระพสุธาอกแผ่นดินอุระแปลว่าอกพสุธาป่วนเป็นบ้าฟ้าบดบังก็เกิดความปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับคำว่าอกแผ่นดินก็คือใจกลางของแผ่นดินใจเมืองนี่แหละบรรดาสามัญสัตว์เกิดวิบัติปฏิปาปังนะครับปฏิปาปังเนี่ยแปลว่าบาปก็คือมีทั้งบุญทั้งบาปเกิด บุญบาปกบาปกรรมไตรยุคทุกขตรังสังวัชระอวสานจนเลื่อยไปจนถึงไตรยุคยุคสามยุคนะครับไตรยุคทุกขตรังก็คือต้องผ่านยุคเหล่านี้ไปให้ได้ตอนนี้ถึงเขาพูดว่าสมัยนี้เกิดเหตุเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นในบ้านเมืองนะครับหลายๆอย่างจนนานมากจนทั่วอวสานไปเลยนะครับต่อไป ขึ้นกรมสมเด็จจอมอานอ่าคำว่าสมเด็จจอมอานในที่นี้ครูจะหมายถึงพระฤาษีนั่นแหละนะครับพระหมายถึงพระฤาษีนะครับคือเอ็นดูภูบาลเอ็นดูก็คือสงสารสงสารใครสงสารพระชัยสุริยาภูบาลที่บอกไปแล้วหมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้ผ่านพาราสาวัตถีผ่านแปลว่าคลองผู้ครองเมืองสาวัตถีนั่นเองนะครับขึ้นแม่กรมแล้วนะกล่าวถึงสมเด็จจอมอานก็คืออาจจะเป็นเทวดาก็ได้หลายคนอาจจะแปลว่าเทวดาก็ได้หรือฤาษีก็ได้แต่ครูแปลว่าน่าจะฤาษีเพราะบทที่แล้วเนี่ยเพิ่งพูดถึงฤาษีใช่ไหมเมื่อฤาษีเห็นทุกอย่างเห็นจบในโลกมนุษย์มามีกาลกินีมีอะไรเนี่ยท่านก็เลยโปรดสงสารก็เลย มาโปรดมาหาซื่อตรงหลงเล่เสนีเห็นไหมหมายถึงพระชัยสุริยาดันไปเชื่อพวกเสนาทั้งหลายกลอกลับอัปรีเปลี่ยนจากความดีเป็นความอัปรีบุรีจึงล่มจมไปแผ่นดินจึงล่มอ่าไอ้บุรีแปลว่าเมืองนะครับเมืองจึงล่มจมนั่นเองประโยชน์จะโปรดภูวนัยวันนี้แหละเพื่อเป็นประโยชน์ที่ดีจะไปโปรดก็คือจะไปช่วยภูวนัยก็คือพระมหากษัตริย์นิ่งนั่งตั้งใจเลื่อมใสสำเร็จเมตตาก็เลยเหาะไปหาท่านเปล่งเสียงเพียงพินอินทาเพียงบอกไปแล้วแปลว่าเหมือนใช่ไหมนะครับคำอุปมามีหลายคำนะเราเจอในนี้มาดุดดังเหมือนเพียงนะครับเพียงเสียงของพระอินทร์พินของพระอินทร์ใช่ไหมถ้าตรงนี้เราแปลว่าอืมเป็นพระอินทร์มาบอกนะบางคนบอกว่าแปลเป็นพระอินทร์มาบอกแต่เสียงของท่านก็เหมือนเสียงของพินพระอินทร์มันก็เลยดูขัดขัดกันหน่อยอันนี้ก็อาจจะแปลว่าเป็นเทวดาสักองค์หนึ่งก็ได้หรือเป็นพระฤาษีส่งเสียงมาคล้ายกับเสียงพินคือผู้ฟังง่ายๆคือมันเยือกเย็นและไพเราะบอกข้อมรคาบอกแนวทางบอกทางที่ว่าจะจะตายคนเราเกิดมาต้องมรณาก็คือตายคงมาวันหนึ่งถึงตนบอกว่ายังไงความตายก็ต้องมาถึงโอ้โทษทีมาถึงตัวเองแน่ๆมาวันหนึ่งถึงตนนะครับเบียดเบียนเสียดส่อช่อฉนช่อก็โกงใช่ไหมช่อฉนคือโกงเบียดเบียนการโกงกันบาปกรรมนำตนไปทนทุกข์นับกับกันคำว่ากลับกันนี่หลายร้อยหลายพันชาติเลยจะทำให้บาปกรรมเนี่ยมันจะทำให้เราไปตกระกรรมลำบากนะครับค่ะอ่าตัด นะครับสักครู่นะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาต่ออีกนะครับพอดีครูไม่ได้ถ่าย อ่ะเดี๋ยวเราดูที่ตัวหนังสือนะครับตอนนี้อ่าเกิดอะไรขึ้นอ่านี่ต่อมานะครับทนทุกข์นับกับกันเห็นไหมครับ อ่าเมตตากรุณาสามัญถ้ามีความเมตตามีความกรุณาเป็นสามัญคือเป็นพื้นฐานเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับถ้ามีความเมตตากรุณาเป็นพื้นฐานจะได้ไปสวรรค์เป็นสุขทุกวันหรรษา พูดง่ายๆคือถ้าทำชั่วก็ตกนรกทำดีก็ได้ไปสวรรค์สมบัติสัตว์มนุษย์ครุฑธาคือสมบัติของสัตว์ของมนุษย์ของพญาครุฑพญาครุฑอยู่วิมานฉิมพีคือวิมานต้นงิ้วเขาบอกว่ามันสวยมันมีสมบัติที่ดีมากๆเลยก็กลับอัปปลาคำว่าอัปปลาตัวนี้แปลว่าแพ้สมบัติของสิ่งที่ดีๆของมนุษย์ของสัตว์ของพญาครุฑก็สู้ไม่ได้แพ้เทวาสมบัติชัชวาลชัชวาลว่าโชติช่วงรุ่งโรจน์ยังไงก็สู้สมบัติของเทวดาไม่ได้คือพูดง่ายๆถ้าไปสวรรค์เราก็ได้ไปครองสมบัติของเทวดานะครับสุขเกษมเปรมปรีวิมานได้มีความสุขอยู่บนวิมานอิ่มหนำสำราญสลิงคารห้อมล้อมพร้อมเพียงสลิงคารก็คือท่าที่ปฏิบัติบริวารนั่นเองนะครับบริวารก็จะห้อมล้อมดูแลกระจับปีสีซอ ท่อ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 เสียงอ่าน่าอันนี้น่าจะพิมพ์ นะครับก็น่าจะประมาณว่ากระจับปีก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งมีการมีมาสีซอคลออาจจะเป็นคำว่าคลอก็ได้ก็คือมีเสียงขับรำจำเรียงนะครับก็คือจำเรียงก็คือบทคำบทขับร้องอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำเนียงหน้านางฟ้าหน้าฟังก็คือจะมีนางฟ้ามาขับกล่อมให้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับเดชะพระกุศลหนหลังสิ่งใดใจหวังได้ดังมุ่งมา่ปรารถนาคือด้วยบุญกุศลเมื่อขึ้นสวรรค์แล้วอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจปรารถนาจริงนะ ประสกสีกาประสกใช้แทนเรียกแทนผู้ชายสีกาใช้เรียกแทนผู้หญิงจริงนะอยากจะบอกประสกกับสีกาเห็นไหมคำนี้ถ้าตรงเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นเทวดาเทวดาไม่น่าจะแทนคนด้วยว่าประสกสีกาคนที่จะแทนประสกอ่าคนด้วยประสกสีกาส่วนใหญ่จะเป็นนักบวชนะครับก็เลยอาจจะหมายถึงฤาษีซะมากกว่าสวดมนต์ภาวนาเบื้องหน้าจะได้ไปสวรรค์ท่านแนะนำว่าสวดมนต์ไว้นะชาติหน้าหรือเบื้องหน้าจะได้ไปสวรรค์จบเทศเสร็จคำรำพันเทศเสร็จเห็นไหมเทศใช้กับนักบวชเห็นไหมเทศเสร็จใช้กับพระนะครับเสร็จคำลำพันพระองค์ทรงทันด้นด้านเมคาคาไคก็เหาะกลับสู่วิมานนะครับหรืออาจจะกลับสู่ที่พักที่พักของตัวเองก็ได้นะครับหรือจะหมายถึงพระพุทธเจ้าก็ได้นะครับในที่นี้นะครับสมเด็จจอมอริยะไงอริยไตรก็ได้นะครับต่อไปขึ้นเกยทีนี้มาแม่เกยบ้าง นะครับขึ้นเกยเลยกล่าวเท้าไทยก็เลยขอกล่าวถึงเท้าไทยเท้าไทยในนี้ก็คือหมายถึงพระชัยสุริยานะครับพระชัยนะครับพระชัยฟังธรรมน้ำใจเลื่อมใสศรัทธากล้าหาญพอฟังปุ๊บมีจิตใจที่เลื่อมใสมากเลื่อมใสมากเห็นภัยในขันธสันดานขันธะก็คือการดำรงอยู่เห็นเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันเวียนว่ายตายเกิดขันธสันดานคือการเวียนว่ายตายเกิดติดตัดห่วงบ่วงมารสำราญสำเร็จเมตตาอย่างนั้นเราตัดห่วงเลยดีกว่าเราจะพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายไปได้อย่างไรนะครับก็สององค์ทรงหนังพยัคฆาเลยบวชทั้งสองเลยเปลี่ยนเครื่องทรงไม่เป็นและบุคคลคนทั่วไป ใส่หนังพยัคฆาก็คือบวชเป็นฤาษีนั่นเองจัดกีบกลีบชฎาฤาษีจะใส่ชฎาชฎานะครับคล้ายๆงี้นะครับชฎานะครับชฎาล้อมชฎาขึ้นไปชฎารักษาศีลถือฤาษีก็คือรักษาแบบรักษาศีลเหมือนฤาษีเช้าค่ำทำกิจพิธีกองกูลอัคคีสิ่งหนึ่งที่นี่ก็เป็นความเชื่อนะฤาษีสมัยก่อนก็จะมีการบูชาไฟเพ่งกสิณเพ่งไฟนะครับเพ่งพลังจิตไปที่ไฟเป็นที่บูชาถาวรเป็นมาตรฐานถาวรเลยปัตตภีเป็นที่บรรจถรเอาแผ่นดินเป็นที่นอนนะครับเป็นที่นอนก็คือนอนดินคือต้องอยู่แบบสมถะไงสมณะสมถะเนี่ยนะครับเพื่อพระต้องมีความสมถะนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นก็คือใช้แผ่นดินนอนเลยเอนองค์ลงนอนเหนือขอนเขนยเกยเสียนเหนืออะไรเหนือขอนไม้เอาเป็นเขนยก็คือหมอนเอาเป็นหมอนเกยหัวแทนนะครับ อ่าเกยหัวแทนค่ำเช้าเอากราดกวาดเตียนนี่คือกิจของท่านก็คือทุกๆเช้าก็จะเอากราดคำว่ากราดก็คือไม้กวาดนั่นแหละคล้ายกันแต่เป็นไม้อาจจะต่างกันกับไม้กวาดที่นักเรียนเห็นกราดก็คือเอา ต้นดอกหญ้าต้นหญ้าชนิดหนึ่งมันเป็นเหมือนกิ่งไม้เอามารวมกันเป็นกำหลายๆกิ่งรวมกันก็คล้ายไม้กวาดเหมือนกันเอาไปใช้กวาดเรียกกราดนะครับเหนื่อยยากภาคเพียรเรียนทำบำเพ็ญเคร่งครันต่างก็เรียนนะครับธรรมะสำเร็จเสร็จได้ไปสวรรค์ในที่สุดสองพระองค์ก็ได้ไปสวรรค์เสวยสุขทุกวันนานนับกับกันพุทธันดรชั่วทางชั่วเวลาทางพระพุทธศาสนาเลยพุทธันดร ห้าพัน ปีเลยว่างั้นเถอะนะครับภูมิราการุณสุนทรภูมิราตัวนี้แปลว่าแมลงภู่นะครับซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงชื่อท่านนั่นแหละก็คือสุนทรภู่นั่นแหละหมายถึงตัวท่านเองการุณก็คือการุณาเลยให้เป็นสุนทรนะครับคำพูดไว้หวังสั่งสอนเด็กอ่อนอันเยาว์เล่าเรียนให้เด็กที่อายุน้อยๆเล่าเรียนกขอกกาว่าเวียนกขเคยบอกไปแล้วแทนอะไรพยัญชนะกกาสระตัวสะกดมาว่าเวียนหนูน้อยค่อยเพียรอ่านเขียนผสมกลมเกยคำว่ากลมเกยก็คือแทนตัวสะกดทั้งหมดนะครับก็คือพูดง่ายๆก็เอาทั้งหมดนี้มารวมกันระวังตัวกลัวครูหนูเอ๋ยตรงนี้เป็นอ่าเหมือนความหวังดีของสุนทรภู่ก็สอนว่าเด็กๆจำไว้นะระวังไว้นะกลัวด้วยนะไม้เรียวเจียวเหวยเหวยเนี่ยเป็นคำพูดลงท้ายเหวยระวังไว้เว้ยอย่างเงี้ยไม้เรียวใช่นะกลัวเลยนะเชียวเจียวก็คือเชียวไม้เรียวเชียวนะเออกูเคยเข็ดลาบกวาบเขวียวควาบเขวียวตัวนี้ก็เป็นสัทพจน์คือเสียงของไม้เรียวที่ ฟาดลงกลางก้นหรือกลางหลังอะไรสมัยก่อนตีกันนะครับหันหวดปวดแสบแปลบเสียวหันหวดหวดก็คือตีไม่ได้ตีแบบหน้าตรงๆแล้วตีนะหันตัวเอี้ยวตัวเพื่อให้ได้แรงมากที่สุดด้วยแล้วก็หวดไปคนโดนทั้งปวดทั้งแสบทั้งแปรบทั้งเสียวโอ้โหแล้วยังหยิกซ้ำช้ำเขียวหยิกซ้ำด้วยครูเก่าๆจะหยิกซ้ำแต่นั่นคือสิ่งที่ครูเขาเคี่ยวเข็นเพื่อให้เราจำแล้วได้เป็นเด็กดีนั่นเองนะครับอย่าเที่ยวเล่นหลงจงจำนี่ไงพยายามจำไว้นะไม่งั้นครูตีนะเมื่อก่อนเนี่ยเอาอ้างได้เลยอะไรก็ครูตีใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้ตีแล้ว บอกไว้ให้ทราบบาปกรรมนี่ก็คือจุดประสงค์ทั้งหมดว่าเรื่องนี้นะครับแต่งขึ้นเพื่อล่อใจดึงดูดใจเด็กใช่ไหมและก็สอนเรื่องบาปกรรมเป็นแก่นของเรื่องเลยสอนเรื่องบาปกรรมเรียงเรียบเทียบธรรมแนะนำให้เจ้าเอาบุญถ้าได้เรียนเรื่องนี้แล้วเพื่อเอาบุญนะครับเดชะพระมหาการุณได้บุญได้เดชะได้บารมีใครเห็นเป็นคุณใครเห็นเรื่องนี้มีคุณมีประโยชน์นะครับ แบ่งบุญให้เราเจ้าเอ๋ยช่วยแบ่งบุญให้กับตัวสุนทรภู่ด้วยพูดง่ายๆก็คือสุนทรภู่ก็ไม่รู้ว่าวันหน้าเนี่ยจะมีใครนึกถึงท่านไหมจะทำบุญให้ท่านไหมการได้อ่านวรรณคดีของท่านหรือผลงานของท่านหลายๆเรื่องจะขอท่านจะขอให้แบ่งบุญให้ท่านนะครับเหมือนทำนองว่าขอให้เหมือนว่าให้ระลึกถึงท่านนะครับอย่างน้อยท่านก็เขียนหนังสือเพื่อเป็น ธรรมทานนั่นเองนะครับก็จบเรื่องกาพย์พระไชยสุริยานะครับตรงไหนอาจจะไวไปหรือไงก็มาถามกันนอกรอบได้หรือคุณครูประจำชั้นที่นักเรียน เรียนอยู่ก็อาจจะสอนแล้วอันนี้ก็เหมือนว่าทบทวนไปด้วยในตัวนะครับขอบคุณมากครับ